นิทานพินอคคิโอ ยังมีชายชราผู้หนึ่งชื่อว่า เจปเพโต เขาไม่มีลูกชาย และอยู่ตัวคนเดียว วันหนึ่ง เขาได้สร้างหุ่นกระบอกที่ทำจากไม้ขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็น่าประหลาดใจ ที่เจ้าหุ่นกระบอกนั้นเริ่มขยับตัวเอง ชื่อของเธอคือพินอคคิโอนะ เธอจะต้องเป็นลูกชายที่ดีของฉัน และจะต้องไปโรงเรียนด้วยนะ จะสัญญากับฉันได้ไหม ครับ ผมสัญญา ผมจะเป็นเด็กดี และจะไปโรงเรียน ในระหว่างทางไปโรงเรียน พินอคคิโอได้ยินเสียงใครคนหนึ่งตะโกนเรียก การแสดงหุ่นกระบอกที่สนุกสนานที่สุดมาแล้วจ้า รีบๆหน่อยเร็ว ใกล้จะเริ่มแสดงแล้วนะจ๊ะ ขณะนั้น พินอคคิโอลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับเจเพโตแล้ว พินอคคิโอแลกหนังสือของตัวเองกับตั๋วหนึ่งใบ แล้วก็วิ่งเข้าไปดูรายการแสดงหุ่นกระบอก ระหว่างการแสดง เหล่าหุ่นกระบอกทั้งหลายก็เรียกพินอคคิโอ พินอคคิโอ มานี่เร็ว มากับพวกเราสิ พินอคคิโอกระโดดขึ้นไปบนเวที นั้นทำให้เจ้าของโกรธขึ้นมา แกทำลายการแสดงฉันพังหมดเลย เจ้าของที่กำลังโกรธอยู่ ก็เอาตัวพินอคคิโอไปขังไว้ในกรง พินอคคิโอร้องไห้อยู่ในกรงนั้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทันใดนั้น นางฟ้าสีน้ำเงินก็ปรากฏตัวต่อหน้าพินอคคิโอ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอจ๊ะ ทำไมถึงไม่ไปโรงเรียนล่ะจ๊ะ พินอคคิโอ ก็ผู้ชายคนนั้นบังคับให้ผมเข้ามาที่นี่ครับ จมูกของพินอคคิโอก็งอกยาวขึ้นยาวขึ้น จมูกของเธอทำให้ฉันรู้ว่าเธอโกหกอยู่นะจ๊ะ แต่ถ้าเธอเป็นเด็กดีเมื่อไหร่ เธอจะได้กลายเป็นคนจริงๆนะ จะสัญญากับฉันได้ไหม ครับ ผมสัญญา จากนั้นจมูกของพินอคคิโอก็เล็กลงเหมือนเดิมอีกครั้ง นางฟ้าสีน้ำเงินช่วยพินอคคิโอเดินทางกลับบ้าน ในระหว่างทางกลับบ้าน เขาก็เจอหมาป่าตัวหนึ่ง และแมวอีกตัวหนึ่ง ฉันกำลังจะไปเมืองของเล่นนะ ทำไมไม่ไปกับฉันด้วยล่ะ ไม่ล่ะ ฉันไม่อยากไปหรอก ฉันต้องกลับบ้านแล้วพ่อรอฉันอยู่ แต่เมื่อพินอคคิโอเห็นรถม้าวิเศษ เขาก็เปลี่ยนใจ เขากระโดดขึ้นไปบนรถม้าคันนั้น ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเมืองของเล่น พินอคคิโอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แต่เขาก็ไม่ทันสังเกตว่าตัวเองมีบางอย่างเปลี่ยนไป เขากลายเป็นลาไปแล้ว มีหางและหูใบใหญ่ โอ้ ไม่นะ ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากเป็นลานะ จนท้ายที่สุด พินอคคิโอก็หนีออกมาจากเมืองของเล่น เขากำลังล่องเรือเล็กๆลำหนึ่ง เพื่อตามหาพ่อของเขา พ่อจ๋า พ่ออยู่ที่ไหน มีใครเห็นพ่อฉันบ้างไหม แต่ด้วยพายุที่หนักมาก พินอคคิโอก็จมน้ำลึกลงไปในทะเล ไม่นานก็มีปลาวาฬยักษ์ตัวหนึ่งกลืนตัวของเขาเข้าไป พินอคคิโอเดินเข้าไปในท้องของปลาวาฬ เขาก็เห็นลำแสงหนึ่ง และเห็นชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ในเรือ พ่อจ๋า อ๋อ ลูกพ่อ ทั้งสองสวมกอดกันและกัน เราจะออกไปจากที่นี่ยังไงกัน ทันใดนั้น พินอคคิโอก็นึกวิธีออก มาจุดไฟกันเถอะ และทำให้มีควันเยอะๆเลย เดี๋ยวเจ้าปลาวาฬจาม เอาพวกเราออกไป เมื่อเจ้าปลาวาฬรู้สึกถึงกองไฟ และควันนั่น มันก็จาม และปล่อยทั้งสองคนออกมา ฮัชชู เจเพรโตและพินอคคิโอก็เดินทางกลับบ้าน พินอคคิโอเสียใจกับสิ่งที่เขาทำไปมากๆ เขารู้สึกเสียใจจริงๆ ต่อพ่อของเขา เจเพโต นางฟ้าสีน้ำเงินจึงเสกให้พินอคคิโอ กลายเป็นคนจริงๆ และทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่นั้นมา นิทานเรื่องซินเดอเรลล่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสาวน้อยคนหนึ่งเธอชื่อซินเดอเรลล่า เดิมเธอมีชื่อว่าเอลล่า เป็นบุตรสาวของเศรษฐีผู้มั่งมี มารดาของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเล็ก เป็นเหตุให้บิดาของเอลล่าจำใจแต่งงานใหม่กับมาดามผู้หนึ่งซึ่งเป็นม่าย และมีลูกสาวติดมาสองคน เพราะอยากให้เอลล่ามีแม่ ไม่นานนักหลังจากนั้น เศรษฐีผู้เป็นบิดาก็เสียชีวิต ทำให้ธาตุแท้ของแม่เลี้ยงปรากฏขึ้น นางกับลูกสาวใช้งานเอลล่าราวกับเป็นสาวใช้ และใช้จ่ายทรัพย์สินที่เป็นของเอลล่าอย่างฟุ่มเฟือย ที่ร้ายกว่านั้น ทั้งสามยังเปลี่ยนชื่อของเอลล่าเป็นซินเดอเรลล่า ที่แปลว่า สาวน้อยในเถ้าถ่าน เพราะพวกนางใช้งานเอลล่าจนเสื้อผ้าขาดปุปะมอมแมมไปทั้งตัว ซินเดอเรลล่ายอมทนลำบากทำงานเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง มีจดหมายเรียนเชิญหญิงสาวทั่วอาณาจักร ให้มาที่พระราชวัง เพื่อร่วมงานเต้นรำ แต่ความหมายที่แท้จริงก็คือ พระราชาต้องการหาคู่ครองให้กับเจ้าชาย ซึ่งเป็นพระโอรสองค์เดียว จึงใช้งานเต้นรำบังหน้า เมื่อรู้ข่าว ลูกสาวทั้งสองต่างพากันดีใจ ที่บางทีตนอาจมีโอกาสได้เต้นรำ และได้แต่งงานกับเจ้าชายก็เป็นได้ เช่นกันกับซินเดอเรลล่า เพราะเธอใฝ่ฝันมาตลอด ว่าจะได้เต้นรำในฟอร์มที่งดงาม และเป็นอิสระจากงานบ้านอันล้นมือเหล่านี้ แต่แน่นอน เมื่อเด็กสาวขอไป แม่เลี้ยงใจร้ายจึงกลั่นแกล้งต่างๆนานา จนซินเดอเรลล่าไม่มีชุดใส่ไปงานเต้นรำ ซินเดอเรลล่าเสียใจมาก จึงหนีไปร้องไห้อยู่คนเดียว ทันใดนั้น นางฟ้าแม่ทูลหัวของซินเดอเรลล่าก็ปรากฏตัวขึ้น และบันดาลชุดที่สวยงามที่สุดให้ซินเดอเรลล่า พร้อมกับบอกให้เด็กสาวไปงานเต้นรำ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องกลับมาก่อนเที่ยงคืน ไม่เช่นนั้น เวทมนต์จะเสื่อมลงไปทันที ซินเดอเรลล่าได้ทำตามความฝัน แต่ที่ยิ่งกว่านั้น คือคู่เต้นรำที่เธอไม่ทราบว่าเป็นใครนั้น คือเจ้าชายนั่นเอง ทั้งสองตกหลุมรักกัน ทั้งที่ยังไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนามของอีกฝ่าย แต่เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน ซินเดอเรลล่าก็รีบหนีไปโดยลืมรองเท้าแก้วเอาไว้ เจ้าชายเก็บรองเท้าไว้ จึงประกาศว่าจะทรงแต่งงานกับหญิงสาวที่สวมรองเท้าแก้วนี้ได้เท่านั้น เสนาบดีได้นำรองเท้าแก้วไปตามบ้านต่างๆ เพื่อให้หญิงสาวทั่วอาณาจักรได้ลอง จนมาถึงบ้านแม่เลี้ยง เมื่อลูกสาวทั้งสองลองครบแล้ว นางก็โกหกว่าไม่มีหญิงสาวในบ้านอีก พร้อมทำลายรองเท้าแก้วจนแตกละเอียด ทุกคนต่างหมดหวังว่าจะไม่สามารถหาหญิงปริศนาของเจ้าชายพบ แต่สุดท้าย ซินเดอเรลล่าก็หยิบรองเท้าแก้วอีกข้างที่เก็บไว้ขึ้นมา และสวมให้กับเหล่าเสนาบดีดู ทำให้ซินเดอเรลล่าได้แต่งงานกับเจ้าชาย และมีความสุขตราบนานเท่านาน